สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อาทิตย์ที่ 29 มิถุนายน 2025 วันนี้Fear and Greed Index 68 จากวันนี้ 65 นะครับ คลิปนี้จะมาอัปเดตคดีมหากาพย์ Ripple กับ SEC หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ มีข่าวบอกว่า Ripple drops appeal to close the chapter หรือ Ripple เนี่ยจะถอนอุทธรณ์เพื่อปิดฉากคดีมหากาพย์ SEC กับ Ripple ถ้าใครจำได้ 2 วันก่อน 26 มิถุนายน เราพูดถึงข่าวอะไร ข่าวศาลปฏิเสธคำร้องร่วมระหว่าง SEC กับ Ripple คำร้องร่วมที่บอกว่า SEC กับ Ripple เนี่ยตกลงกันได้แล้วนะ SEC จะถอนอุทธรณ์และทางบริษัท Ripple เนี่ยจะจ่ายค่าปรับจาก 125 ล้านเหลือ 50 ล้าน ทั้งสองตกลงกันได้ ผลปรากฏศาลไม่ยอมนะศาลทำตัวเหมือนแกรี่แกนสเลอร์ศาลบอกว่าไอการลดค่าปรับ 125 ล้านเหลือ 50 ล้านเนี่ยไม่ยอม และการยกเลิกคำสั่งห้ามไม่ให้ Ripple ขาย XRP Token ให้สถาบันการเงินศาลก็ไม่ยอมนะครับ โดยศาลให้เหตุผลว่าข้อตกลงระหว่าง SEC กับ Ripple เนี่ยถือเป็นข้อตกลงส่วนตัว มันจะไม่สามารถลบล้างคำตัดสินศาลได้คำตัดสินเดิมนะทีนี้เหตุการณ์ที่ 2 คือเมื่อวานนี้คุณแบรด การ์ลิงเฮาส์ CEO ของ Ripple ออกมาทวีตเนื้อๆนะครับ เขาบอกว่า Ripple จะถอนอุทธรณ์ที่ยื่นไว้ และ SEC ก็น่าจะถอนอุทธรณ์เช่นกัน เราขอจบฉากนี้เพื่อที่จะ move on สรุปภาษาชาวบ้านคืออะไร บริษัท Ripple เนี่ยยอมรับคำตัดสินของศาลว่าการขาย XRP Token ให้กับสถาบันการเงิน ถือเป็น Security Ripple จะไม่สู้ต่อตรงนี้ขอยอมรับไม่ขออุทธรณ์แล้วนะและในส่วนของค่าปรับ Ripple ยอมที่จะจ่ายเต็ม 125 ล้าน ทั้งที่จากเดิมเนี่ย SEC ยอมแล้วว่า 50 ล้านโอเค แต่ตอนนี้ศาลไม่ยอม Ripple บอกไม่เป็นไร งั้นผมจ่ายเต็ม 125 ล้านนะครับ ทีนี้ไทม์ไลน์จากนี้คืออะไร ข้อที่ 1 คือคุณแบรด การ์ลิงเฮาส์ออกมาทวีตแล้วว่าจะไม่อุทธรณ์ต่อ ซึ่งเราต้องรอบริษัท Ripple เนี่ยยื่นเอกสารอย่างเป็นทางการว่าจะไม่อุทธรณ์ต่อ แล้วก็จ่ายค่าปรับ 125 ล้าน ขั้นตอนที่ 2 รอให้ SEC ยื่นว่าจะไม่อุทธรณ์ซึ่งตรงเนี้ยเราไม่มีไทม์ไลน์นะ Ripple น่าจะยื่นก่อน ส่วน SEC เนี่ยอาจจะยื่นกรกฎาคมหรือสิงหาคม ยิ่งยื่นเร็วยิ่งจบนะครับ และพอทั้งสองยื่นเสร็จ มันจะหมายความว่า Ripple จ่าย 125 ล้าน และในอนาคตการขาย XRP Token ให้สถาบันการเงินเนี่ยทำไม่ได้แล้ว สถาบันการเงินต้องซื้อแบบเรา ซื้อบน Open Market หรือไปซื้อบน Third Party Broker OTC นะครับ ส่วนคำถามยอดฮิตที่เพื่อนๆถามคือพี่และไอ้ตรงเนี้ยมันจะกระทบกับ XRP ETF หรือเปล่า นะ ส่วนตัวเนี่ยผมว่าไม่มีใครกล้าตอบเต็มปากเต็มคำ แต่ยิ่ง SEC ยื่นเร็ว และทุกอย่างจบไม่มีอะไรคาราคาซังกับบริษัท Ripple เนี่ย มันก็ง่ายต่อการอนุมัติ ETF นะครับทั้งนี้ในส่วนของ Altcoin ETF เนี่ยส่วนตัวผมเชื่อเหมือนเดิม ถ้า Litecoin ผ่านนะ Litecoin เป็นเหรียญที่ตอนนี้คลีนที่สุดและเป็นคิวต่อไป ถ้า Litecoin ผ่าน โอกาสที่เหรียญอื่นจะตามมาผมว่าไม่น่ามีปัญหา นะครับ ถ้ามันมีข่าวว่าทาง SEC ยื่นคำร้องปุ๊บ เราอาจจะเห็น3เมตร6เมตร8เมตรก็เป็นได้เพราะฉะนั้นข่าวนี้ ลุ้นอย่างเดียวว่าทาง SEC รีบยื่น ถ้ายื่นจะมาแจ้งอีกที และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเข้าใจเพื่อนๆว่า หลายคนตามข่าว XRP รำคาญว่าเมื่อไหร่จะจบครั้งนี้จบจริงหรือเปล่านะครับ เช่นกันผมก็รู้สึกเหมือนกัน ถ้ามันจบ ผมจะแจ้งแบบ complete เลยว่ามันจบจริงๆนะถ้าจบจริงๆก็คือ SEC ยื่น Ripple ยื่นศาลเซ็นตรงเนี้ยจบจริง และเราค่อยมา worry เรื่อง ETF เว้นแต่ว่าบริษัท BlackRock ยื่นขอ ETF ถ้า BlackRock ยื่นขอ ETF แสดงว่าเขารู้อะไรแสดงว่าโอกาสผ่าน ค่อนข้างสูง เราสามารถถ้า BlackRock ยื่นเนี่ยจองหมอลำได้ซื้อแชมเปญรอได้ เพื่อนๆทางบ้านที่ตามข่าวคดีความระหว่าง Ripple กับ SEC คิดยังไงมองไงข่าวนี้คอมเมนต์เข้ามาวันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ความปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Ta hãy nhớ tháng 11 cùng nhau bầu cho Tổng thống Trump,
Donald Trump,
người xứng đáng cho chúng ta trao lá phiếu bầu.
Donald Trump,
USA, USA, make America great, great again.
Donald Trump,
Donald Trump, Donald Trump cho nhiệm kỳ này.
Donald Trump.
Ngày 3 tháng 11.